บุ๋มประกาศกินฟรี 28 ธันวาคม หลังเป้ยปานวาดเหมาข้าวแกงเลี้ยงพี่น้องประชาชน เรียกได้ว่าหลังเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับร้านข้าวแกงนางงามของบุ๋มปนัดดา ที่ขายเพียงแค่ 10 บาท ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ประกาศลงไอจีระบุว่า ประกาศจากร้าน #ข้าวแกงนางงาม สืบเนื่องจากวันที่ 28 ธันวาคมนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณเป้ยปานวาด คุณเป้ยขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวแกงนางงามให้กับพี่น้องประชาชนฟรี กับข้าว 12 อย่าง ขนมอีก 1 อย่าง จะบริการพี่น้องประชาชนตั้งแต่ร้านเปิดเวลา 6 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาหรือจนกว่าจะหมดนะคะ ขอบคุณคุณเป้ยปานวาดที่มีน้ำใจให้กับพี่น้องประชาชน ที่ทำมาหากินสู้ชีวิตในแต่ละวัน ให้เดินต่อไปได้ค่ะ หลังจากนั้นสาวเป้ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทันทีระบุว่า ขอบพระคุณคุณแม่บุ๋มมากๆนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้หนูมีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม อย่างไรก็ตามร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่เป้ยแม่บุ๋มด้วยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์และภาพจากเป้ยปานวาดและบุ๋มปนัดดาค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าวกอสซิบดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ ช่องดารากอสซิบขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ